<laughs> ป้าบรรยากาศ อันนี้คือขึ้นมาแต่ดำไฮ่ดำนาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดี
แก่เสือขี้ต้มกันโซ่กล้าม
<laughs>
ให้ก็จะมาเสร็จมือ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อจ้าเด้อตอนนี้ขึ้นมาตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยสิมากินข้าวเนาะ มากินข้าวกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว
โอ้ย
สิบ่ายโมงแล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็สิมากินข้าวเที่ยงมาเด้อพ่อใหญ่จ้อย กินข้าวเที่ยงกันพี่น้องว่าเมนูอาหารเที่ยงเฮาสิมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ จังได๋ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขวมเมื่อละบ่เติก
ยามไฮ่ยามนาก็สิประมาณนี้พี่น้องอย่าตกใจหน้าตาเด้อพี่น้อง
เอาแค่นั้น
<laughs> จังไดก็มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องอันนี้บรรยากาศอยู่ หน้าต้นตาลนะพี่น้องเนาะ
ไปอย่าแล้ว
อยู่หน้าเทียงนาน้อยพี่น้องเอ้ยเทียงนาน้อย
ลูกสาวจะได้ข้าวก่อน
คอยแฟนเดินทาง
ข้าวอยู่นั่น
<laughs> เว้าไปททีบเนาะพี่น้อง มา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  งัวเถิกเป็นไงจอย
ที่ไหนมาถามเรา ที่เขาก็คือลงมา
ลงมาถามหน่อย
เอาไหน
โอ้ผลผู้บ่าวเพิ่นก็ได้ นั่งอิงกกเสา
โอ้จะเลี้ยวไปใช่ไหม
<laughs> อ้าโธ่
เป็นลาวเอามาแต่ใส่
พ่อใหญ่จอย สงสัยหิวข้าวแห้งเลย
นี่ผักติ้วพี่น้องเอ้ยผักติ้วธรรมชาติผักธรรมชาติบ้านนา
ผักธรรมศาสตร์บ้านนาว่าซั่น
นี่เด้อ
กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อแม่ยายจืดหนึ่งข้าวบ่แม่ยาย
มันหน้า อ่า
ใหญ่มาก
จืดบ่เป็นคนเฮ็ดนะ
บ่
ไม่เจอนั่นแหละเพจ
จืดน้ำลานบ่
แม่จืดเฮ็ดน่ะสุดยอดเลยความแซ่บพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้ออยู่เช้าไห้เช้าหน้านี่นะเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าดำหน้าอยู่เนี่ยนะ
เข่าเนาะ
เป็นตาแซ่บแท้
เดือนเห็นเนี่ย มันแคบใช่ไหม
เห็นเบิดสุขุสุคนเลย
เถียงก็เถียงใหญ่โพดพี่น้องเอ้ยนั่งดีก็ดีบ่นั่งบ่ดีก็ตกได้เลยนะ
เฮาให้เห็นเบิดสุขุสุคนเลยบ่ให้น้อยหนาไผเลยนะ <laughs>
เมื่อสิหายบ่ได้เข้ากล้อง
แม่น
จะได้ตุ่มแต่
อันนี้เมนูโอ้ยลืมให้เบิ่งเมนูว่ากินกับหยังโอ้ยจะแม่นคัก
ต้มไก่ค่ะ
แกงไก่พี่น้องเอ้ย แกงไก่แซ่บ
ขากะ ขากะน้อยๆใส่สิน้อยอยู่
ไก่
ๆแล้ว
ตีน
บนย้ายไก่
ก็ปี้งไก่พี่น้องแจ่ว
น้อยๆ
ไก่พอดีซั่ว
แม่
แบ่งไปสองทางแล้วเพราะว่าทางหน้านี่
เขาเมา
ทางหน้าก็ลกกา
แล้ว
หน้าก็ลกกาเนาะ
เจ้าก็สิเข้ามาแล้ววะ อย่างไปสองทาง
ผักก็ผักธรรมชาติผักโคก
สองทางเลยจ้า ลุงยับมาพี่
เอาไปใส่
ยับมา
เพลง เสือก็ไม่ได้ก็
เลือกเอาผัวเอาเจ้าขาวไปเพิ่น
บ่เห็นดอก
สิเห็นติ่งอยู่บ่นี่
เห็น
เรื่อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ผักอะไรมันเติบกูจักบ่เนี่ย
พักอะไร
บ่ต้องเก็บ
มันอยู่ในอันแถวกกอันกกขามน่ะ
แต่หูว่าเธอเป็นคามอะไรก็ได้
ต้นพวกคำต่อมันน่ะ
ไปละหมื่น
บ่
ต้องเก็บ
มันเขียด
เนี่ยก็
แซ่บไป
กูละหมื่นเลย
เดี๋ยวมือกันต่างหาก
แต่หมื่นแม่อันเนี้ยใบบนมนอันนั้นตัวคู่
อืม
มีแม่ก็มีผัว
ตัวหก
น้องแมวไหมคะ
โอ้ยอันนี้บ่อยู่นะได้กินหมากกะทิน
อยู่หน้าไปแล้ว
ตัวใบมนเตี้ยๆตัวแม่แล้ว
ซอยาเนาะ
มันสองประเภท
อืม
แค่กินหมากมัน
อืม
อืม
อืมแต่ก่อนเขาเคยกินหมาก
เวลาก็วิ่งหัวมันเหม็นคิว
มันคือ
ๆหมากนะ
บีเนี่ยก็จะ บีหักลง
อืม ข้าวก็ฮ้อนๆพี่น้องแล้วก็แกงไก่ก็
ฮ้อน
ฮ้อนๆใส่กันเนาะ
มันก็
มึงเบิ่งซิมึงก่อน
ให้บอกหู
แกงไก่ใส่มะกุ้งบ่เนี่ย
อ่า
แกงไก่ใส่ลอกกอพี่น้องเอ้ย
ตารางไปแล้วเก็บมา
อืม
เพิ่นอยู่ในบริเวณพอดีเก็บดอก ตารางหก
อะไรอันนั้น
หนาว
หกกันมันหกโลด มันมีเวลาสมาจุดดอก
นะฮะลำนา
คนก็บ่อยู่ฮอด10มื้อแล้วไป
เนาะ
บอกคันมาลิ้นมายังพอแหละย่ามเขาเกี่ยวพอ
อืม
อยากมาลิ้นก็มา
มานอนลิ้นเนาะ
ไม่ทางงาน
แม่นมาหาทางหยา เอาเสือหน่อยมานำ
ลงมา
แล้วมันน่ะจะมา
น้ำใส่กับน้ำพาย มาแต่เฮือนก็ได้
นานั่นนะ
จักเครื่องตัดหญ้าไอ้หย่องเลย
ก็น้ำ
ชอบปิ้งจับปะจับ
อืม รู้ใช่
สุดท้ายเขา
ห้องดังปานนั้นจะว่าปิ้งจับปะจับ
ถามมัน
คนมาก
น่ะห้องคือยาน
ไปน้ำ
อืม
ลูกโดดกัดมันก็จะ
อืม เราคือสิเฮ็ดดีเนาะใส่ไก่เนี่ย
เมื่อเราเห็นขาดไปแล้ว เมื่ออื่น อืม ไม่ใช่ทำตัวนี้
พอใหญ่จ้อยน่ะนับอยู่ตลอดพี่น้องเอ้ย
ดับภายนา
ที่ทำน่ะสุดท้ายเอาสัตว์ใหญ่มาจาก
อยู่ห่างกับสองมือ
ว่าสิลงงัวบ่ได้นี่ฮะ
อยู่ห่างมือปลายอยู่หลุม
หัวปลูกนี่เด้
สองมือ
เพราะว่าที่ ก่อนสิแล้วหน้าทางนี้สิลงงัวเป็นโต
เพชรเด้
โอ
เพชรมัน้ไปแก้วอื่น
ถามเจ้าของเขาแล้วบ่
ขอไปเข้าไปคนเกลือ แต่ท่านบ่ดูแลนั่นเลยตายเบิด
ไก่นี่ก็พอแล้ว
ยังบ่ได้ซื้อหัวอาหารมาใส่เป็ดน้อยสั่นบ่มีเวลาไปเลย
เรื่องเขามาเขาคำมันหมด
ภูมิต้น ทานบ่ความต้านทานมันบ่อยากแข็งแรง แต่เป็ดตัวนี้หั่นว่ะในสุ่มน่ะเนาะ
ค้างไว้บ่ปล่อย
เขาอันหั่น บ่ยากโป่งมันพาลูกมันไปลอยน้ำอยู่ข้างล่าง
กินก็กิน
โอ้ยทินกระเทินเอามาหน่อย
<laughs> กินนี่ค่ะ
เหมือนกัน กินก็ป่นแล้วของที
เป็นเละๆนะ เป็นไงจอยมากระทิน
ตอนนี้กำลังเห็นกระดูก กินเด้อกินกินกิน
เบิ่ง ปิ้ง
เริ่มแน่นได้แบบ
กระดูกเนาะขนาด
เดี๋ยวกินแล้วแต่
ปิ้งกระดูกมัน
แกงไก่เนี่ยก็แซ่บๆเนาะ
เอาอยากนั่นนึงนี่นะเอาอยากแต่เดียว
แทบเลยครับ
คนกบจะนำมาส่ง
จะอยากนะ
หอมคักเลย
อืม
ลวกใบกระเดากินกับคัก ใบกระเดาก็มี
อืม
ตอนมันยังตะกะแตนน่ะบ่มีบ่สะกบ
นี่เนาะ
เมื่อช่วง ใกล้แสนเนาะ
สี่หาโต้กับพ่อป้น
ไม่ไปเที่ยวมอง
เนี่ยเหมือนกันพายมาคืนข้ากำปั่น
อันนี้
พบเท่า
ไม่ครบเท่า
ผมไม่ว่ามันเขียน
บ่เอานะผม
ไม่วน
ตะปาด
บ่เอา
เขียนตะปาดว่าหูได้ป่ะ
มันเลยว่ากบเฒ่า
ก็ผ่าบ่เอา
เราเหยียบตายเลยเหรอครับ
เอาปัจจุบันของเมื่อนะ
กบเฒ่าอยู่ในกะลา
เมื่อน่ะก็จับมา อี อมาเอาอยู่
อืม
กบนะพ่อ
นางอ่อนนะ
แต่พอเห็นนั่นนางออย่างมาพอเอายังวะ
เจียวเจียวระบบเก็บขนาดนั้นเลยบ่
เก็บรางวัลนะคือ
อยู่ลงใหม่
เขาห้อย ทุกคนแซ่บบ่
แซ่บ
มันจะกิน
เป็นได้ตำหุงเมื่อวานนี่แซ่บบ่
ไม่ลอง มันแทบงูสี
เป็นค่ายเครื่อง
<laughs> นางคำเอามาแคนไว้ว่าซั่น
เอาชื่อตัวนี้
แซ่บอยู่ได้หอมมักนาวกุ้ม
ชื่อตัวนี้
ปลาแดกบ่แม่
40,000ปลาย
ปลาแดกบ่มี
ตัวนั้นเขาก็เจ้าให้มันหลังบ่มีเงินนะก็เลยให้เขาบอกว่าเอา
มันขาดปลาแดกน้อยเราตึกน
30,000
เมื่อวานนี่นะ
วันนี่เนาะ แม่น ปลาแดกบ่เข้มข้นปานใด
นี่จะบอกขายบ่30,000
หาเงินให้ได้ก่อนจังถามเขา
บ่แล้ว
นั่นแหละถึงตาม
เขาอยากขายอยู่แล้ว
ไม่ใช่
เริ่มหัว
<laughs> เว้าเรื่องนาพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
แซ่บนัวจ้า
ชะนีน่ะเมา
อยู่ไฮ่อยู่นา อันนี้เฮามาดำนานี่จักมื้อเลยเนี่ย มื้อที่ 5 บ่
แม่น มื้อที่ 5 แล้ว
มื้อที่ 5 อะไรพี่น้อง ไปดำ ขนาดซ้ำนี่ยังงาน 5-6 มื้อเลย ไปดำนาทงนั่นน่ะระดับอัน 20 วันพี่น้อง 20 วัน เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจ ลูกสาวแม่ใหญ่จืดเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
แล้วอยู่เนาะ
สบายดีจ้า
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
บ๊ายบาย